Hello สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame mongus ซึ่งตอนนี้มา Reaction Freddy on Tour ตอนที่ 4 มาแล้วแต่ว่ามาวันที่ 20 นะ ซึ่งไม่ได้อ่าประมาณ 2 วัน เอ้ย 3 วัน 3 วันนะ โอเคมาซึ่งเราจะมา React แต่ถึงผมก็ดูแล้วนะ แต่ว่าก่อนผมก็ดูแล้วเนี่ย ผมก็ต้องมาวิเคราะห์กัน ซึ่งไม่ใช่ Reaction หน่อยนะมา โอเค ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเปิดมาเพราะว่าไอ้ภาพเนี่ยมันก็โอ้โหหนักกว่า นี่ไงภาพนี้ มันก็เสียเสีย โอเค ซึ่งระหว่างไปทาง แต่คราวนี้ ตอนนี้ก็ได้ไปอยู่ที่ทำแล้ว รู้สึกว่าพล็อตเรื่องก็ได้เปลี่ยนไปนะ ก็ได้เปลี่ยนไปนะ โอเค และที่นชิก้าก็พูดนะฟ็อกซี่ก็เหมือนเดิม โอเค มาวิ่งไล่เหมือนเดิมไหมแน่นอนมีกรีนนะ แล้วก็วันนี้มาแปลกนะ เนี่ยดาฟ็อกซี่โอ้โห มาแปลก เอานี่ยูพิซซ่าให้ เป็นไง ยูพิซซ่าไหมเป็นที่บอกว่าต้องการมือ ถึงว่ามือเป็นตะขอ โอเค แล้วเฟรดดี้ก็หัวเราะชิก้าก็หัวเราะส่วนบอดี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง โอเค แล้วกำลังจะพ้นไปของแล้วอ่านไม่ทันใช่จะเล่นจนกว่าความกังวลจะหมดไป เล่นเพลงแล้วรถไปด้วย การรอแค่เล่นต่อไปแล้วก็เอเว้ยโอเคมา ดูนะช็อตนะ นี่ไง คุณสนุกหรือยังvanny โอ้โห ผมก็นึกว่าตัวละครใหม่นะ แต่ที่ไหนได้ก็คือ vanny ไงรู้สึกว่าเจ็บคอแฮะ แล้วก็มี release date ก็คือว่าก็คือสังเกตก็คือมีตัวเลขปีเนี่ย มันจะน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ผมก็คาดเดาว่าน่าเกมนี้เนี่ยจะออกมาปีนี้นะ ผมก็คาดเดาไว้ มาดูพูดถึงภาพกัน แล้วก็จะมี glitch ท่านผู้ชมสังเกตว่าจะมี glitch เนี่ยแล้วมันจะมีสีเขียวๆนั่นๆเห็นภาพเว็บเนี่ยก็เลยเดี๋ยวไปดูภาพผู้หญิงก่อน ภาพที่มันกรีดแบบเป็นภาพชัดมาก เดี๋ยวโอเค ซึ่งผมก็อยู่ตรงนี้นะ ซึ่งภาพที่เห็นก็คือเป็นหน้าคนซึ่งไม่ใช่ใครเนี่ยก็คือวาเนซ่าเนี่ยเขาเป็นยามนะซึ่งปรากฏในตัวอย่างที่3มั้งน่าจะซึ่งผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นคนสร้างเขา re ให้ออกมาดู re ตัวละครเนี่ย remodel คริสเป็นที่ว่าสีเขียวๆเนี่ย แล้วก็จะมี glitch ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมีช็อตไหน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เนี่ยหา glitch ช็อตเดียวนี่ไงท่านผู้ชมมันจะเป็นภาพเขียวๆมาดูกัน นี่คือหลังจากที่เอาช็อต glitch เนี่ยมาต่อกันแล้วนะใช่ไหม และจะเห็นภาพคือเป็น Glitch Trap ซึ่งมาจากภาค Help Wanted นะ ซึ่งตอนหน้าจะเป็น Glitch แต่มันก็ต้องมาดิครับ โอ้โห มาและนี่ไงครับ โอ้โห ชัดมาก เป็นภาพ Glitch Trap โอ้โห เนี่ยดูดิดูดิ โอ้โห นี่เขาไปหาได้ยังไงเนี่ย ดูนี่ ตอนแรกจะเป็นหายาก แล้วก็มาต่อกัน แล้วก็เอาภาพสีสีมันก็ออกเป็นสีดำมันก็จะกลายเป็นรูปอย่างนี้ โอ้โห รู้สึกว่าจะเป็น Glitch Trap นะ มาตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรรู้สึกว่าเจ็บคอนะ โอเค รู้สึกว่าตอนหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะออกวันพุธมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค ซึ่งตอนที่5เนี่ย ผมก็น่าจะออกวันพุธจะมีอยู่แค่นี้นะอ๋อแล้วก็จะมีช็อตสุดท้ายคือนี่ มันเป็นช็อตของ vanny มาตุ๊ดผมก็นึกว่าเป็นตัวละครใหม่ โอเค โอเคเดี๋ยวนี่คือเป็น vanny เนี่ยโอ้โห ดูดิ ตาแดงมาก พอเข้ามาใกล้หน้า โอ้โห ตาโคตรแดงเลยไปก็ โอเค รู้สึกว่าคลิปนี้ต้องอาจจะสั้นๆนะว่าเกมนี้น่าจะออกปีนี้แหละแน่นอนนะ เพราะว่าสังเกตดูตัวเลขเนี่ยตัวเลขมันอยู่ตรงนี้ โอเค ผมก็คาดเดาว่าจะออกมาปีนี้เลยนะ โอเค ไว้กันที่ก็บอกตาไกลกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยกันนะ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะมา cast เกม reaction เดี๋ยวก็ตอนหน้ารีก็มานะ โอเค ถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็จะทิ้งคอมเมนต์เลยแต่ถือว่าคอมเมนต์ไม่มาสักวันนะแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ชม Here we go ไปแล้ว